สวัสดีครับ วันนี้ก็มาส่งรถให้กับลูกค้าที่อำเภอละหานทรายนะครับ ครับเป็นช่วงเย็นครับอยู่ประมาณ4 โมงกว่าครับพอดีลูกค้าได้เลิกพอดีนะครับ ก็อันนี้เป็นรุ่น Wildtrak นะครับ เป็นสีดำนะครับ จะมีฝาปิดพร้อมนะครับ ราคาที่ 1,062,000 บาทนะครับ สีดำหล่อๆเลย อันนี้มาส่งนอก พื้นที่นะครับ แต่นี่ก็คือเป็นของลูกค้าที่อยู่ละหานทราย นี่ฝาปิดพร้อมครับ นี่คือลูกค้านะครับ นี่เป็นลูกค้า
ค่ะไม่ต้องเล็มอีกเพราะว่าตัด มัน
เอาเลิกก่อนไหมครับ
ค่ะ
ครับ โอเคแล้วเอาเลิกก่อนเนาะ
ค่ะ
ก็ เอาแต่นี้ก็ได้ ปุ๊บผมจับนี่ก่อนพี่เอาแต่พวงมาลัยไปก็ได้ นะครับโอเคสตาร์ทรถบีบแตร3 ครั้งก่อนก็ได้เนาะนะครับ
ค่ะ
ไปครับพี่
พี่เดวเร็ว
เอาแม่ยานางขึ้นรถก่อนนะครับเดี๋ยวผมคอยอธิบายให้อีกรอบหนึ่งเนาะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
แต่เขาบอกว่าถ้าสตาร์ท
ครับ
ต้องไปวัดเลยอ่ะน้องบอก
สตาร์ทตรงไปวัดเลย
ค่ะ
อ๋องั้น
เอาไง
เราก็แค่อธิบายเบื้องต้นก่อนไม่ต้องสตาร์ทรถ
อธิบายก่อนแล้วก็เนาะ
ครับ เดี๋ยวพี่ก็สตาร์ทรถแล้วก็ไปที่วัดเลยเนาะ
สตาร์ทแล้วก็ต้องออกเลย
ได้โอเค ขอกุญแจหน่อยครับคีย์กุญแจ
โอ้อันนี้
นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้
ได้ใช่ไหมครับผม
เอาเลิก
ผมนั่งนี่ใช่ไหม
มันผ่านเลิกไป
ครับผม
เชิญ
แล้ว
เดี๋ยวมานี่ก่อนก็ได้ครับมาที่นี่ก่อนก็ได้พี่ครับเดี๋ยวมาแปลให้ไกลหน่อย
ด้านนี้ก่อน
อ๋อ
ครับ
คุณเลยเลิกยัง
กุญแจจะมีทูอันนะกดนิดดึงนี่ได้นะ
เมื่อกี้เขาจะให้เอาเลิก
เข้าใจ
โอเคนะ
ดี
ให้เวลาเอาใหม่ก็ได้ที่ตกเลขเก้า
ล็อกรถ
ที่ตรงเลข 9ครับ
ใหม่
กดทูกด2 ครั้ง
สอง
2
1 12ครับ
ใช่
เดี๋ยวแม่มาช่วยไปให้ด้วยนะ
กดปลดล็อก อันนี้มีไมค์คีย์นะไมค์คีย์
อืม
กดปุ๊บไมค์คีย์ล็อก
โอ้ย
อันนี้ปุ๊บ
อืม อ่า
ปลดล็อก
โอ้สวย
โอเคขอแค่มีล็อก
เป็น
ล็อก
นะ
เดี๋ยวเราปลดล็อกโอเคนะ
อันลง
ไม่ต้องเอากุญแจออกมา
อันนี้ลงใช่ไหม
ล็อก ปลดล็อก
No need to try to
อันนี้ เปิดเข้าใจ
โอเค
use the key.
เข้าใจครับผม
นะครับ
Okay.
แล้วตัวนี้จะมีฝาเปิดด้านหลังได้นะครับ
โอเค
จะมีฝาเปิด
Open in the back.
เป็น นี่กดติ๊กติ๊กกด
ไม่รู้
นี่กุญแจ
ว้าว
นะว้าวไหมนี่กุญแจ
<laughs>
แล้วก็จะมีเรื่องของที่เป็นปุ่มด้วยนะ
ตัวนี้จะเบา
ใช่ครับ
ใช่มีปุ่มนี้
มาก
อือฮึ
ด้วยนะต่างหากนะ นะครับ มีตรงนี้
อันนี้เปิด
เปิดใช่ปิด
นี่
ใช่
ก็ได้
ถ่ายวิดีโอด้วยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็กดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันโอเคนะ
เข้าใจ เข้าใจครับ
ครับ
อืมอันนี้มันยกขึ้นได้ไหมคะ
ไม่ได้แต่เขา
ไม่เป็นไฟฟ้าเป็นแบบ
อ๋อ
เลื่อนเข้า
สไลด์
เห็นเพื่อนบอก มันมีบางอันยกขึ้น
อ๋อไอตัวนั้นเป็นอุปกรณ์ตกแต่งข้างนอก
ติดตั้ง เสริมข้างนอก
โอ้อันนี้สวยกว่า
อันนี้สวยกว่าสวยกว่า
ใช่
ไอตัวนี้เป็นของมาจากโรงงานนะครับในมียี่ห้อเดียวครับ
ใช่มียี่ห้อเดียว
มียี่ห้อเดียวที่เป็นตัวนี้
อืม ค่ะค่ะ
ในบ้านเรายังไม่มีขายที่เป็นตัว roller ไฟฟ้า
ตรงนี้สามารถนี่นะได้นะ นะล็อก
Possible
กดล็อกในกรณีที่แบตเขาหมดนะ
เจ้า If
บัตรโมดใช่ ไหม
bad mode you use the key.
แบตหมด ใช่ อ่ะขึ้นเลยครับผม
ไม่ได้
เอาเลิกเอาเลิกไหมคุณ
ยังไม่ได้พลาสติกออก เลือกอีกหน่อยหนึ่ง
อีกหน่อยแป๊บนึง
ยังไม่ก้าวยังไม่ก้าวดูจากนาฬิกาตัวนั้นก็ได้
ฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะนะครับ
ของคุณแม่ไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้นะนั่งข้างหลังก็ได้
ประตูล็อก ฝาถังล็อกด้วย ฝาถัง
เปิดปิดใช่ไหม
เปิดปิดครับผม
ครับผม
นะครับ แล้วก็อันนี้ ฝากระโปรงหน้า
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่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 ฝากระโปรงหน้าลงมานะครับ
Where's the น้ำมัน
น้ำมันนี่
อันนี้น้ำมัน
ใช่อ๋อ ถ้าประตูล็อก ฝาถังล็อกด้วย
ใช่ครับ
ตรงนี้เนาะนะครับพี่ครับ
เข้าใจครับ
ค่ะ
ฝาถังอยู่นี่นะ
ฝาถัง
ฝาถังน้ำมันนะประตูล็อกนะครับ ฝาถังล็อกด้วย มันทำงานร่วมกันครับสองฝั่งจะ
อ่าเข้าใจอ่าเข้าใจ
Work together.
เปิดเหมือนกัน
อืม
ฝั่งนู้นก็เปิดได้ฝั่งนี้เปิดได้
เดี๋ยวค่อย test ด้านฝาน้ำมันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ ใช่นะครับ ไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ปิดไฟ ไฟหรี่ไฟหน้า auto
อันนี้ auto เข้า
automatic
automatic
ใจมาฮะเข้าใจ
นะครับ แล้วก็ ตรงนี้คือจะเป็นเรื่องของตัวแสงสว่าง แสงสว่างหน้าจอ
light
เออใช่
นะครับ
อ่ะสอนนี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่แสงสว่างมีบวกกับลบนะครับ
เข้าใจอือฮึ โอเค
เนาะอันนี้คือไฟตัดหมอกนะครับ
ไฟดับ
ใช่แล้วก็อันนี้คือตัวตั้งไฟหน้าครับ
ความสูงต่ำระดับไฟ
สูงต่ำสูงต่ำเราไฟ
สูงอต่ำ
ถ้าข้างหลังขนของหน้าเชิดอย่างเงี้ย เราสามารถตั้ง0 ถึง 4ได้แล้วเราหมุนปุ๊บไฟหน้าจะลงมาเองกึ๊บนะ
เข้าใจ
เนาะโอเคนะผมขออนุญาตเขาก่อนนะครับ
เข้าใจ
เวลาปิดไฟถ้าเราเลือกใช้ก็นี่ก็ได้ หรือเอา automatic ก็ได้เนาะนี่ผมตั้ง auto เนาะนะครับ ตัวนี้ ตัวฝาปิดฝาท้ายเหมือนกันนะ
ฝาปิด on the back roller ใช่ไหม
same same นี่เหมือนกัน ใช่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  same same เหมือนกัน
ใช่ครับ
ตัวนี้
อืม
หนึ่ง
อ่ะปิกนิก
ใช่
อ่าโอเค
one two three มีสามจุดนะ
ใช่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 เข้าใจมี
โอเคนะครับไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ
ไฟ
ซ้ายซ้าย
ไฟเลี้ยว
เลี้ยว
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวา ไฟสูงไฟต่ำอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ที่ปัดน้ำฝน ฉีดก็หาตัวมันปุ๊บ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 
ใช่ ใช่ครับ
ตัวนี้ตั้ง automatic ได้นะ
อ่ะมี auto ด้วยอ่าโอ
Auto ได้
ใช่ใช่
เค
อ่า
ก็กดลงหนึ่งครั้งแล้วกดขึ้นหนึ่งครั้งหนึ่งแก๊กนะ
อ่าใช่
กด สุด
One down and one up.
หนึ่งแก๊ก
เข้าใจ
นี่คือตั้ง auto ให้แล้ว
For automatic ค่ะ
นะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับจะควบคุมเรื่องของหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวนี้เขาต้องสตาร์ทรถถึงจะเห็นเนาะ
Control the
<laughs> ตัวนี้ control
มันต้องสตาร์ทรถนะครับ
ใช่ control
ใช่
ถึงจะเห็น
เนาะ
คอมพิวเตอร์ใช่ไหม
นะครับใช่ครับ
computer.
ใช่ใช่ใช่
เป็นเมนูภาษาไทยผมไม่ได้เปลี่ยนภาษาเออเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะ มีสองเมนูใช่
สาธิต
มีภาษาไทยภาษาอังกฤษอันนี้ผมตั้งภาษาอังกฤษให้
ตั้งภาษาอังกฤษ he do for
ให้เป็น อังกฤษอยู่แล้ว
อังกฤษ
English
เออครับผม
นะครับผมตัว
ครับ
English program แล้ว
นี้ cruise control วิ่งเองอัตโนมัตินะครับ
โอ้
มี cruise control ให้ด้วย
อ่าใช่ cruise control ใช่
ครับผม
อ่าใช่ครับ
เข้าใจอืมอืม
โอ้ครับ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะควบคุมของเครื่องเสียง
อืม
นะครับ
อิเล็กทรอนิกส์
For the sound.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
เทคโนโลยี
โทรศัพท์
โทรศัพท์วางโทรศัพท์รับโทรศัพท์ถ้าเราเชื่อมต่อนะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ถ้าใช้ตัวAndroid หรือ Samsung ก็สามารถเชื่อมต่อได้บลูทูธได้นะครับต้องสตาร์ทรถถึงจะขึ้นเห็นหน้าจอ
อืม
อันนี่อะไร
อ๋อ you have to start
นี่อะไร
ตัวนี้ voice control
first. Voice control.
For the telephone เนอะ
คุย voice control เราจะสั่งให้เขาทำอะไรก็ได้สั่งเปิดแอร์อะไรก็ได้ภาษา
ใช่ครับอ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อ you control you want to put air or
อังกฤษ นะครับ ครับ อันนี้volume บวกลบเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวเลื่อนของหน้าจอนะครับ พวกโหมดพวกวิทยุพวกเพลงพวกเนี้ยนะครับปุ่มนี้นะ
เข้าใจ
ครับ โอเคนะครับ
radio
กระจก
เอาตัวพับกระจกตรงนี้นะครับ
จำได้บ่
ตัวนี้ตัวพับกระจก
ค่อย
พับกระจกนะฟึบ
ใช่อือฮึใช่
อันนี้ตัวตั้งมุมองศาของกระจก
ใช่ ซ้ายขวาใช่
ครับผม
โอเค
เข้าใจ
ถูกต้องนะครับ
อือฮึ โอเคอันนี้นี่อันนี้อันนี้อันนี้สอง
อันนี้ฝั่งนู้น ใช่ อันนี้ปุ๊บฝั่งนี้
อันนั้นปิดอันนี้หนึ่งเข้าใจครับ
โอเคโอเค
ครับผม
ครับ
เอาเนาะ
ขวาซ้าย
ขาซ้าย
โอเค
เข้าใจครับ
นะครับ
โอเคโอเค
เข้าใจ
ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เกียร์นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวเกียร์ automatic เนาะเวลาสตาร์ทรถเหยียบเบรกทุกครั้งนะครับ แล้วก็กดที่หัวเขานะครับ
When you start
ถ้า ใช่นะครับ
ใช่ใช่นี้
แล้วก็มาที่P R ถอยหลัง N คือเกียร์ว่าง D คือเดินหน้า S คือสปอร์ตนะครับสปอร์ตก็สามารถที่จะ บวกลบเกียร์เขาได้นะครับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์
อ่าใช่ ใช่เข้าใจ
นะครับผมแล้ว
อันนี้ใส่สปอร์ต and then
ใช่
Sport
ใส่อ่าเข้าใจ
อ่าโอเคโอเค
นะครับผม แล้วก็รุ่นนี้จะสามารถตั้งเกียร์ได้นะครับ คือถ้าวิ่งแค่10เกียร์หรือ7เกียร์ก็สามารถตั้งได้โดยการกดลบหรือกดบวกให้เขา สามารถตั้งเกียร์ได้พูดง่ายๆนะครับแต่ถ้าเราไม่ตั้งเขาขึ้น10เกียร์ปกตินะครับ
อืม โอเค จ้ะ
แล้วก็ตัวนี้จะ
ขอโทษผิดผิด
รับก่อนก็ได้ครับ
โอ้แพทริก
เนี่ย call back
อืม
นะครับเนาะเมื่อกี้พูดถึงว่าเราสามารถตั้งเกียร์ได้นะ
จ้ะ
ปกติถ้าเราเดินเกียร์ไดเนาะก็เขาจะเป็น10เกียร์แต่เราจะเล่นแค่7 เกียร์แล้วก็กดลบ
ค่ะ เกียร์ drive 10 เกียร์ if seven you can
กดลบ
minus
ใช่เข้าใจ
เดี๋ยว I answer
นะครับผม รับก่อนก็ได้ครับ รับก่อนเลยก็ได้ครับ
เพราะเวลาเขาโทรมามันก็ยาก
ใช่ รับก่อนเลยครับผม
ฮัลโหล
That, mate,
<laughs>
the gentleman just explained it.
<laughs>
Just took control, okay? I'll call you back in about 5 minutes. Okay, just delivered now, okay, mate? Bye bye, bye bye, bye bye bye, bye bye.
เออแสดงความยินดีด้วย
ขอแสดงยินดีด้วย
เออ
<laughs> อืม
อันนี้โทรจากเมืองนอกใช่ไหมครับ
เออจ้า
โอ
Pundi,
เพื่อนอยู่
้
อ่า
นะครับ
Pundi.
ก็ระบบแอร์อันนั้นพูดถึงเกียร์แล้วเนาะนะครับเกียร์ก็10 เกียร์เนาะระบบแอร์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ
ค่ะเกียร์เข้าใจแล้วนะ10 เกียร์ เออ
Pittsburgh,
แอร์ใช่ครับ แล้วก็นี่แอร์ auto นะครับ
Auto.
แล้วก็อันนี้เพิ่มนะครับหรือลดนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มคือความแรงของแอร์เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ อันนี้คืออุณหภูมิมีแยกซ้ายกับขวานะ
ซ้ายขวา
อันนี้คือฮีเตอร์นะ อันนี้คือ cool นะความเย็นเนาะ สีเขาจะบอกเนาะ
อืม
ใช่
นะครับ ถ้าฝั่งนี้ร้อนนะครับ ก็สามารถจะปรับฝั่งนี้ให้เย็นก็ได้ มันแยกซ้ายขวา
อืม
ครับ ปุ่มตรงนี้ก็จะมีเรื่องของหน้าจอก็มีเหมือนกันนะ
separate
มีแบบ touch screen เหมือนกัน มีสองที่นะ มีแบบปุ่มแล้วก็แบบ touch screen นะครับ แต่ว่าสตาร์ทรถคุณต้องเห็น
ใช่
นะครับผม เรื่อง
When start นะ with see
ตรงนี้คือไฟผ่าหมากติ๊กตอกติ๊กตอกนะไฟผ่าหมากนะครับ
ใช่
ตรงนี้
ใช่
นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับจะเป็นเปิดเรื่องของตัวไอตัวเครื่องเสียงกดตรงกลางปึ๊บเครื่อง
Volume
เสียงก็จะขึ้นนะครับ
AM FM
แล้วก็volume ก็สามารถหมุนได้
ว้าว
สองตำแหน่งเหมือนกันเนี่ยตรงนี้กัน
ค่ะอันนี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่เข้าใจ
ด้วยครับผมตัวนี้ก็ด้วย
อืม
แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวเลือกเคลื่อนคลื่นโทรศัพท์ค
คลื่น
Radio
ลื่นเรดิโอ
June
จูนเ
June Radio
ใช่ใช่
รดิโอ
June
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง <laughs> คลื่นเรดิโอ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นะครับผมเนาะนะครับ
อันนี้
แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเราอยู่ในสถานะวิทยุเราสามารถสแกนหาคลื่นได้โดยกดค้าง นะครับ สแกนหาคลื่นนะครับ
Test
กดค้างแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เรื่องของแผนที่เนาะนะครับ ผมก็จะอยู่ในโหมดตรงนี้ครับ
For the map.
นะครับ map ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็
อันนี้ใช่นี่ครับ
โอเค เป็นภาษาอังกฤษนะ
อ่า
ใช่
<laughs> เข้าใจง่าย
all in
เนาะ
ใช่
English good for you จ้ะ
โอเคครับผม
ผมดีใจครับ
<laughs> ครับ
ผมอ่านภาษาไทยไม่ได้ใช่ไหมผมมุน
ไม่ได้เนาะ
ใช่
ตุบชัวร์
โอเค
เพราะว่าผม
<laughs>
Sorry
รู้แล้วว่าลูกค้าต้องเป็นผมเลยไม่ตั้ง
happy
ใช่ใช่
ภาษาไทยให้แต่ว่าถ้าของพี่อยากได้ภาษาไทยก็สามารถตั้งได้
อ่า
อ๋อไม่
นะ
ครับ
ตั้งไม่มีใครขับ
ภาษาอังกฤษดีกว่าเนาะ โอ้ครับผม
อืม อัน
<laughs> พี่ขับไม่
เนาะ
นี้ audio มาใบเอก
เป็น
นะครับ แล้วก็ตรงด้านบนขออนุญาตนะครับ
โอเคนี่
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเปิดไฟนะครับ ปิดไฟนะครับ แล้วก็
ค่ะ
นะครับฝั่งนี้
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือจุดเขาเรียกว่าตัวเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหว
เซนเซอร์
อืม
ถ้ากรณีรถล็อก ถ้าใครมาทุบรถเรานะครับหรือเอามือเข้ามา ตัวนี้จะร้องเตือน
จะโอเคค่ะ
ตัวเซ็นเซอร์เนาะ ในส่วนของไฟทำไมไม่ดับ เพราะว่าผมเปิดประตูทิ้งไว้นะ
อืม มีใส่ล็อกอันมีไฟใช่ไหมมีไฟไหม
อ๋อ
ล็อกแบบไหนครับ
The ล็อกรถ
ไฟเตือนใช่ไหม
ล็อก Yeah, normally have a red light.
อ๋อล็อกมันจะดับให้ครับ
Yeah,
Red light what?
it just flashes. So
Flash อันนี้ละมั้ง I don't know.
okay, ไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจครับครับผมเข้าใจ
โอเคครับผม นะครับผมในส่วนของ ตรงนี้สอบถามได้เพิ่มไหมเออผมลืมตรงนี้ อันนี้มีช่องนะจึ๊บเอาไว้เก็บแว่นเก็บอะไร
ใส่
อ่
ก็ได้นะ
แว่นตา
าใช่
นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นไมค์นะครับ
ค่ะ
มีไมค์มี2จุดนะวัด control นะครับ ถ้าเรากดปุ๊บ
ไมโครโฟนไมโครโฟน
ไมโครโฟนเราปุ๊บเราก็กดดูก็ได้
ใช่ครับอ่ะอันนี้เปิด
นี่เปิดโอเค
and then speak up เปิดได้อ่าโอเค
อ่าอืม
โอเคดูได้
พูดอะไร
Music.
Please try again.
กดอีกทีนึงครับ
Music. Play music.
Sorry, no USB device is currently connected.
อ๋อ no USB
ต้องเชื่อมต่อ USB
No
โอเคนะภาษาอังกฤษก็
ก่อน
เข้าใจอ่าโอเคครับ
คือเข้าใจได้เนาะ นะเราคุยรถก็ได้นี่คือเหมือนเพื่อนเราคนหนึ่งเลยนะ <laughs> ในนี้
อืม
นะครับผมครับผมก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของภาพรวมเนาะนะครับ เพราะว่ามีอีกลึกๆ เพราะว่าผมไม่ได้สตาร์ทรถเนาะต้องขออนุญาตจริงๆนะครับไปดูแม่แรงด้านหลังกัน มาฝั่งนี้เลยนะครับ แม่แรงนะครับ ตัวขันยางอะไหล่กดนี้นะ นี่ก็จะเป็นเรื่องของมีแม่แรง
อ่านี่นี่นี่ครับ
นะ ครับผมแล้วก็ตัวขันยางอะไหล่ตรงนี้มี 2อัน
ใช่ครับ อือฮึ
นะครับ มีแม่แรงกับตัวขันยางอะไหล่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะดันได้เลย
มีไหมอ่ะล็อกเลยเนาะ
ล้อ
ไม่ไม่มีล็อกใช่ไหม
น็อตเหรอ
ไม่มีไม่มี
อยู่อังกฤษมีหนึ่งตัวล็อก
มีหนึ่งตัวใช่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 จะเป็นตัวนี้นี่นะ
ล็อก อ่า
ตัวนี้ นี่ ตัวนี้นี่ตัวนี้
อ่าใช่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 
ตัวนี้จะเป็นตัวน็อตตัวขันน็อตนะครับ
อ่า อันนั้นใช่ เข้าใจ
แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะเอาขึ้นได้นะ จะมี U-box ให้ด้วยนะ
โอ้ดีดีดี
แล้วก็ตัวนี้จะไปคล้องตัวนี้ได้นะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วถ้ามีของแล้วก็เอาเนี้ยเนาะครับจะมีหูเนี่ยล็อกตรงนี้เลยเด้อ
อ่า
นะครับ
ล็อกเลยอ่าเข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่ปุ๊บ นะครับ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ตัว
อันนี้กลางคอนโซล
ตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟ 250 โวลต์นะครับ เหมือนไฟบ้าน
มีสอง
แต่กำลังไฟไม่เกิน 150 วัตต์นะ
อันนี้ชาร์จแบตชาร์จอะไรได้ปกติ
ใช่ครับผมชาร์จแบตได้ปกติครับนะครับ
ชดบา
แล้วก็จะมีตัวปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับเหมือน
ครับ
อ๋อมีปลั๊ก
ไฟบ้านเรานี่แหละ
ไอ
อ๋อค่ะ
แต่
ตัวนี้จะมีเป็น
มี12 โวลต์
คอนโซลกลางอเนกประสงค์ฝั่งนู้นก็มีนะครับ
ใช่
อือฮึโอเค
ตรงนี้นะครับใส่แก้วใส่อะไร
Over there
เดี๋ยวให้น้องเข้าไป
yeah
Yeah.
อ๋อคอนโซลกลางตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต
เก็บไปนี่แหละ
ดึงมาก่อนอึ๊บตรงนี้ อึ๊บดึงลงนี่นะครับ
อ๋
ตรงนี้วางแก้วได้นะวางแก้วเบียร์ได้นะ
อ อ่า
นะโอ้ยอยู่โอเคนะ
<laughs> ดีก็ได้ <laughs>
นะผมค่อยเก็บก่อนแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
โอเค
นะครับแล้วก็ยางอะไหล่นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ ยางอะไหล่ ด้านท้ายนะครับ ก็ระวังหายนะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ค่ะ
ครับ แล้วก็เวลาเราเอาตัวนั้นมาขัน
อ๋อ มีคนเอาไปได้ใช่ไหมอย่างนี้ง่าย
นะครับ ใช่ใช่ใช่ครับผมถูกต้อง
ใช่ครับ
อ๋อ
นะครับ
Be careful somebody will take it <laughs>
แล้ว
All right.
เออ
ระวังหายนะ
All right.
ต้องดูเวลาจอดตลาดนัดจอดอะไร
Okay.
ใช่ใช่ใช่
ต้องสังเกตดูดีๆนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไปเครื่องยนต์
ค่อยหาอะไรมาล็อกก็ได้
อันนี้พี่เก็บไว้ก่อน ไปเครื่องยนต์กันไปดูผมเปิด
เทสไอในส่วนของฝาน้ำมันก็ได้ ฝาน้ำมันมันจะสัมพันธ์กับประตูเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน
ใช่ ครับ ตัว เครื่องยนต์เราดูอะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ก่อนแล้วกันนะ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว น้ำยาหล่อเย็นนะครับ อันนี้มีค่า max กับค่า min เนาะนะครับ
มี max มี min เข้าใจครับ
ใช่ครับผมมี max กับ min นะครับ
ครับเข้าใจครับ
สองก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่ฉีดฝน ไอ้จี๊ดๆเนี่ยครับผม
ใช่ใช่ใช่
เนาะโอเคนี่ใส่น้ำดื่มได้นะ
ใช่
อ่า
ครับผม
ใช่
just pure water
ใช่แล้วก็จะเป็นตัวอันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ
yeah ใช่มันเครื่อง
ตัวนี้วัด engine เนาะนะครับ เอากระดาษมาเช็ดนะอันนี้คือเต็มนะครับ
ใช่
ไม่มีรูเนาะ
ใช่ครับอือฮึ
โอเคนะดูแค่3จุดนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้กับตรงนี้อันนี้คือตัวน้ำมันเบรกเด้อ
น้ำมันเบรกเข้าใจอือฮึ
นะครับ ผม
ครับ
เดี๋ยวดูแค่นี้แหละนะครับ
น้ำมันเบรก
หลักๆก็จะเป็นตัวนี้ที่เราต้องเติมบ่อยๆเนาะใช่ไหมตัวนี้
จ้ะ
ใช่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 
นะครับเป็นน้ำยาเป็นน้ำ
ครับ
ต้องเติมบ่อยขนาดไหน
ฉีดกระจก ก็ถ้าเราปัดกระจกเยอะเท่าไหร่ตัวนี้จะแห้งไปเรื่อยครับ
มันจะเตือนอยู่ มันจะมีเตือนอยู่นะ
อ๋อ
มีฝนตกทุกวันสามมาได้ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
<laughs> เนาะนะครับนี่คือในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก็
ประมาณนี้
ถ่ายน้ำเครื่อง 15,000 กิโลหรือ1ปี 15,000 ปีหนึ่งวิ่งถึงไหมครับ 15,000
15,000 1ปีถึงไหม
มึงฮะ
ถึงไหมอัน
We not go
No ไม่ไกลมา
anywhere ไม่
อ๋อไม่
ไปเที่ยว
ไปไกล
อ๋อ
ถึงก็
บ่อย
ถ้าไม่ถึง
เท่าไหร่
เอา1 ปี
ดูปีใช่นะครับ
อืมใช่
ถ้าหมื่นไม่ถึงเราเอาปีละ
ดูปี
ใช่ใช่
ครั้ง
จ้ะปี
โอเคครับ
นะครับผม
ละครั้ง
ก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ระบบไฟเนาะนะครับช่างเขาทำการดูแลให้ใช่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พีไอเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน
จ้ะ
ใช่ครับ
ในการปิดฝากระโปรงขออนุญาตนะครับ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับปิดฝากระโปรงปล่อยลงนี่ตึ้งเลยนะ
ปล่อยลงเลย แรงๆเลยโอเค
มันอาจจะเสียงดังหน่อย
อืม
อย่าไปกดงี้นะเดี๋ยวมันบุ๋ม
ครับ
ใช่ครับอ่าใช่ใช่
อืม
ตึ้งเลย
ใช่
อืม
ใช่เข้าใจเข้าใจ
โอเคนะครับ
โอเคโอเค
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหม
ฝาน้ำมัน
Anything
เทพ
No, I think
ฝาน้ำมัน
นะครับในส่วนของ
ลอง
I understand it.
ฝาถังมันทางนี้ครับมา
I've driven one before, but not like this. <laughs>
ล่ะ
Yeah, it's beautiful.
เออ
But yeah, เข้าใจ
อืม
ฝาถังน้ำมันนะครับถ้า
จะเป็นแบบสัมผัส
ประตูล็อกนะครับฝาถังล็อกด้วยแต่ถ้าประตู
ใช่
ในส่วนของประตูเขา
ไม่ได้ล็อก
ไม่ล็อกเขาเปิดได้
ใช่ใช่
นะล็อกกับผมหน่อยครับ
อ๋อ
เข้าใจ
กดล็อกผมหน่อย
นะล็อกประตู
ใช่
ล็อกด้วยใช่เข้าใจ
โอเคใช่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 
จ้ะ
โอเค
central lock สัมพันธ์กับประตู
นี่คือล็อก
Central lock ครับ
ใช่ครับ
จ้ะ
นะครับถ้าประตูปลดล็อก
โอเคล็อกแล้ว
เด็กปั๊มก็จะเปิดอย่างนี้เนาะ
อ่าค่ะ
อ่า
ตัวนี้นะครับผมเติมน้ำมันดีเซลเท่านั้นนะ
ดีเซล only
มาใช้ มาใช้95 91เข้าใจ
ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
ต้องเติมน้ำมันตัวดีเซลเท่านั้นนะครับดีเซลแบบพรีเมียมนะ
เข้าใจเข้าใจ
มันจะมีบอก
ครับ นี่บอกตรงนี้นี่ครับตรงนี้เขาบอกตรงนี้
มี20
B20 B10 สามารถเติมได้หมด
แล้วแต่เรา
อ่าใช่ใช่ใช่
เลย นะครับผม
B20 max อ่าโอเค
ได้ ครับผมอันนี้คือสามารถเติมได้
ครับ
แต่ไปเติม95ไม่ได้นะ
<laughs>
เนาะ
ใช่ใช่
นะครับ โอเคผมขออนุญาต หมดแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ครับผมโอเคนี่ก็ขอบคุณครับ ขอให้รถ
ขอบคุณมากบริการดีมาก
มีโชคมีชัยสุขหัวเรือ